รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
วันนี้เรามาเอาใจช่วยกันดีกว่าว่าหนุ่มโสดคนนี้จะได้ไปเดทหรือไม่ไปชมกันต่อเลยครับ บอย
ยังดี
ผมจะพาคุณเข้าสู่ด้านสว่างของชีวิตบ้าง
ฟังบ้างฟัง
นะครับ Enjoy
ก็เขาหาดีค่ะขำขันก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ไม่ธรรมดาเพียงแต่ยังไม่เห็นตอนนี้ แล้วก็น่ารักเหมือนลูกฮิปโป
ลูกฮิปโป นี่ลูกฮิปโปก็ตามหาแม่เจอแล้วสินะ แหมบอกเขาลูกฮิปโป
จริงนะ Enjoy ไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์แซวหุ่นใครเลย หนุ่มโสดครับ
ครับผม
12 คนไม่ชอบคุณเลยแม้แต่แรกเห็นคุณผิดแม้กระทั่งทรงหนวด แต่อีก 18 คนเห็นถึงความน่ารักความเป็นมิตร แล้วก็อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้
ครับ
หลายครั้งที่เราแนะนำให้รู้จักหนุ่มโสดด้วยวิธีต่างๆ มากมาย
ค่ะ
วิธีการแนะนำหนุ่มโสดโดยผ่านเพื่อนๆของเขาก็เป็นวิธีที่ได้ผล
ค่ะ
แต่บอกเลย
ไม่รู้นะ
มักหายนะทุกทีนะครับเพราะฉะนั้นสาวๆครับ เพื่อป้องกันหายนะที่จะเกิดขึ้น อย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณชมเลยครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบอยครับชัยยศผลภาษีครับ อายุ 37 ปีครับปัจจุบันทำอาชีพผู้กำกับอิสระครับ แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของ Production House แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของชาบูหน้าหม้อสาขาลาดพร้าว 71 ครับ
สวัสดีครับชื่อโอ๊ตนะครับ เป็นเพื่อนสนิทของคุณบอย ถ้าอยากฟังอะไรที่เป็นความจริงในทาง dark มาถามผม
โดนอีกแล้ว หักหลังกันอีกแล้ว
ถ้าใครที่แบบสนิทกับเขาจริงๆนะ จะรู้เลยว่าสั้นซอยเนี่ยบอยสไตล์สั้นซอยเนี่ยคือผมสั้นซอยจะเป็นสไตล์เขาครับถ้าเจอสาวๆที่แบบสั้นซอยบอยสไตล์เนี่ยนะเขาจะเริ่มมองก่อนเขาจะมองสักพักเขาจะเริ่มดีดผมโดยไม่มีสาเหตุ อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นความลับของคุณบอยนะคุณจะไม่เคยเห็นเท้าของคุณบอยเลย
คุณจะไม่เคยเห็นเท้าของคุณบอยเลย
เขาจะใส่ถุงเท้าอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งใส่เข้าห้องน้ำ
มันขี้เกียจถอดอะเราชอบบ่นที่ออฟฟิศนะว่าทำไมต้องทำห้องน้ำเลอะมันก็เถียงกลับมาว่าก็ห้องน้ำถ้าไม่เลอะน้ำจะให้เลอะอะไรเราก็บอกว่าแล้วห้องน้ำแห้งๆอ่ะมันไม่ได้เหรอมาเถียงแล้วว่านั่นคือห้องแห้งไม่ใช่ห้องน้ำนั่นคือห้องแห้งไม่ใช่ห้องน้ำ
นั่นคือห้องแห้งไม่ใช่ห้องน้ำ
บอกกันอ่ะงั้นจบแยกย้ายเราก็เลยใส่รองเท้าก็ย่ำเข้าไปในห้องน้ำก็ได้บางทีอะไรเงี้ยแต่ไม่ถอด ผมยังรู้สึกว่าเท้าตัวเองตอนนี้มันนุ่มกว่าหน้าแล้ว
ที่เขาใส่ถุงเท้าเนี่ย คือเขามี4 นิ้วคือเขามี4 นิ้ว
คือเขามี4 นิ้ว
เท้าเขามีข้างละ4 นิ้ว
มีอะไรอยากจะฝากบอกเพื่อนไหมฆ่ากันให้ตายเลยดีกว่า พอใจยังฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับชอบ หรือเปล่าหรือไม่ก็อยู่ที่การตัดสินใจพวกคุณนะครับ
อ่ะ ว่ากันด้วยเรื่องเท้าเลยอย่างนี้
เรื่องเท้าเอาไว้ก่อนเอาเรื่องสั้นซอยบอยสไตล์แบบว่าผมสั้นแบบนี้
ครับ
สไตล์คุณเลย
จริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับทัศนคติแรกบอกว่าผมตั้งความตั้งใจแรกดีกว่าว่าผมชอบสไตล์อย่างนี้ แต่ชีวิตผมไม่เคยได้แฟนเป็นผู้หญิงผมสั้นซอยเลย
เหรอ
เพราะว่า สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ลำดับขั้นตอนกันต่อไปคือนิสัยใจคอหรือว่าความเป็นอยู่หรือว่าทัศนคติตรงกันหรือเปล่า
ผู้ชายเนี่ยมันจะมีสเปคส่วนมากมันก็จะเป็นแบบคล้องจองกันสั้นซอยบอยสไตล์
มันคือน้องเขาให้นิยามผมไว้เลยเพราะว่าพอผมเจออย่างนี้ปุ๊บผมจะแบบ
ดีดผมไหนไงดีดผมไงดีดผม
แบบมันจะแบบไปไม่เป็นฮะมันเหมือน
อ๋อมันจะเขินจะเขิน
คือผมว่าสัญชาตญาณคนเรามันเหมือนสัตว์อะครับเวลาสัตว์มันพูดไม่ได้มันก็จะทำสัญชาตญาณให้คู่เพศตรงข้ามรู้
ว่ามีคนสนใจอยู่
คราวนี้พอเราเขินเราพูดไม่ออกเราก็เหมือนเราคนเหมือนสัตว์เนาะเราก็พูดไม่ออกเราก็ดีด หรือหวังว่าเขาจะหันมาดูว่า
ดีดอะไร
ทำอะไร
คุณก็ต้องทำท่าเลียนแบบสัตว์เลยฮะเหมือนแบบนกยุงอะไรเงี้ยมันจะลำแพนหาร ดีนะเวลาเรานั่งอยู่ผับเงี้ยเราเจอหญิงที่เราชอบเนี่ย
ผมกลัว
เดี๋ยวไม่ดูเหมือนปล่อยตุดเลยก็ไม่รู้
ผมกลัวเขามาถามนะว่าทำนกยุงอะไร
จะผมยาวแล้วไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลยครับ
เดี๋ยวสาวๆจิตอ่อนเพราะไม่มีใครผมสั้นเลย
เดี๋ยว พอผมพูดว่าสั้นซอยพอตายปุ๊บเขาก็ปิดไฟแล้วบอกว่า
ไม่ใช่สเปค
คือผมเป็นคนไม่ได้เลือกได้ขนาดนั้นผมไม่ใช่
สมัยหนุ่มๆผมก็เคยมีสเปคนะแต่เดี๋ยวนี้ก็เลิกละต่อไป บอย4 นิ้ว
จริงเหรอ
เหตุที่คุณไม่ถอดถุงเท้าเพราะว่าคุณมี4 นิ้ว
เชื่อมัน อำทุกคนนะฮะ
ขอดูหน่อยครับ
ตกลงคือมีกี่นิ้ว
ผมก็มี5 นิ้วของผมเนี่ยแหละครับ
อ๋อแต่โชว์ได้
ครับ
สามารถถอดรองเท้าถอดถุงเท้าได้ไหม
ถอดได้ครับ
ครับไหนลองดูสิครับ
มันก็เป็นคนธรรมดาครับ เนี่ยครับมันก็เป็นคนธรรมดา
โอ้เท้าขาวเท้าขาวมาก
ขาวกว่าหน้าครับ
ครับผม
จริงจริงเท้าขาวกว่าหน้า
เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้นะโอเคดูดิเท้าเขาดูสะอาดสะอ้านนะฮะ
ครับ
โอเค
แต่ว่าที่คือคุณไม่ยอมถอดถุงเท้าเนี่ย เพราะว่า
ครับ
คุณไม่อยากไปเหยียบห้องน้ำเปียกๆใช่ป่ะ
ทุกพื้นทุก layer ครับแบบว่า
แหวะแหวะเยอะ
ผมไม่ชอบอะไรที่มันเหยียบแล้วมันเย็นมันเย็นมันเย็น
อ๋อพื้นกระเบื้องอะไรอย่างงี้คุณไม่เอา
พอพื้นที่ออฟฟิศผมเป็นหินไอ้พวกหินขัด
มันอะไรเงี้ย
แล้วมันเย็น
อ๋อคุณก็ไม่
ผมไม่ชอบเดินแบบพื้นเย็นมันไม่สบายเท้า
ครับ
ก็เลยใส่ถุงเท้าเดิน
เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวโฟร์แมนก็จะมารับแล้วล่ะ
ครับ
ก็ รอรถ
รับแล้วนั่งคุย
รอรถ
ก็ดี เขาก็เมื่อย
โอเคครับ
ผมมีความรู้สึกว่า รายการเรามันมาถึงจุดตกต่ำยังไงไม่รู้
ต้องนั่งคุยกัน
เรายืนคุยมันดู
เหมือนเดิมดีกว่าไหมครับ
โออากันหน่อยไหมฮะ
เอาเหรอ
เอาล่ะ
ตกลงเขามี5 นิ้วอีกข้างก็5นะ
ครับ
โอเคค่ะ
เป็นเพราะว่าไม่ชอบให้เท้าเหยียบอะไรเย็นๆแย่ๆถามสาวๆดีกว่าว่าทั้ง18คนที่ยังเหลืออยู่ก็ยังจะเมตตาสงสารเขาอยู่หรือเปล่านะฮะถ้าชอบผู้ชายคนนี้ก็เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
ยังอยู่ยังอยู่
ดับไป20เหลือ10คนครับ
ครับผม
เอาละโอเค
ก็ไหวอยู่ไหวอยู่
บางทีผู้ชายอารมณ์ดีเกินไปก็ไม่ให้อารมณ์สิเนหานะแอร์คุณดับไฟเหมือนกัน ทำไมล่ะครับ
คือเราอ่ะเป็นคนที่กระล่อนอยู่แล้วและเจอคนที่แบบเหมือนกันกลัวว่ามันจะไปกันเตลิดเปิดเปิงกันไปใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วอีกอันหนึ่งที่แบบไม่ชอบเลยคือเกลียดมากคนที่ใส่รองเท้าเข้าห้องน้ำเพราะแอร์เป็นโรคจิตในการขัดห้องน้ำโดยแบบ คือไม่ชอบเลยแบบแม้ถุงเท้าหรืออะไรก็แล้วแต่
ตั้งโอคุณก็ยังเปิดไฟให้ผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะเขาขายของเก่ง เขาแบบพยายามแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ชอบห้องน้ำแห้งๆเหมือนกันคือถ้าเปียกนิดนึงเนี่ยต้องแบบเช็ดเช็ดคือชอบเข้าห้องน้ำแบบไม่เลอะอะค่ะ
โอ้โหอ้าวอย่างน้อยๆหนุ่มโสดครับ
ครับผม
เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเลยจริงๆตอนนี้10คนที่เขาก็ยังอยากที่จะรู้จัก แล้วก็ชื่นชอบในความเป็นคุณเพราะฉะนั้นเราจะให้คุณได้เปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้รู้จักคุณมากขึ้น เราจะจำลองเหตุการณ์ ในการเดทสมมติว่าคุณไปเดทกับผู้ชายคนนี้ แล้วเราก็จะเปิดโอกาสให้คู่เดทสมมุติเนี่ยถามคำถามคุณ
ครับผม
แล้วดูซิว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเวลาเขาเดทกับสาวสวยในวันพิเศษเนี่ย เขาจะเป็นยังไง เราจะเนรมิตตรงนี้นะครับให้เป็นเหมือนร้านอาหารหรู
อ๋อมีโต๊ะอาหารกินข้าวจำลองเหตุการณ์
ขออุปกรณ์
เอาละครับคุณผู้ชมทางทีมงานทราบมาว่าคุณบอยเป็นคนกลัวกุ้งเอามากๆเราเลยจัดกุ้งชุดใหญ่มาเซอร์ไพรส์ซะเลยมาดูกันว่าคุณบอยจะมีอาการอย่างไรครับ
เดี๋ยวครับ ของผู้เหตุผมครับ
กำลังหิวน้ำพอดีเลย
ตอนนี้เวลา 14:40 น.ยกนาฬิกาขึ้นดูแล้วเอ๊ะเมื่อไหร่เธอจะมานะมองซ้าย ซ้ายครับผม ยกนาฬิกาขึ้นมาดู 14:10 น.มองซ้าย มองซ้ายมองซ้ายมองขวา
คอเคล็ดละ
มองขวาเมื่อไหร่เธอจะมานะเอ๊ะโต๊ะเรียบร้อยหรือยังนะ จิบน้ำแก้กระหายสักแก้วดีกว่า ว่าแล้วก็
เมื่อไหร่จะสั่งอาหารน่ะ
ว่าแล้วก็นี่กัปตันมาพอดีกัปตันมาพอดี
กัปตัน
ฮะ
ฉันก็ว่ากัปตัน
กัปตันมาพอดี สั่งอาหารดีกว่ารับอะไรก็ได้
รับอะไรดีคะ
ขออาหารจาน
ผม
พิเศษครับ
ยังสั่งไม่ได้อะครับ
อ้าวเหรอคะ
ผมต้องรอคู่เดทผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก่อนว่าจะชอบเขาชอบกินอะไร
อันนี้ข้ามขั้นตอนนั้นไปเลยสมมติว่าสั่งอาหารมาแล้วอาหารมาโอเค
แต่เรามี เอาเหรอ อาหารมาเลยเหรอ
โอเคอาหารมา
เอาก็ได้วะ
มานะฮะเราก็เสิร์ฟอาหารกันก่อนโอเค
เชิญนะคะ
เปิดถาดอาหารที่เราเตรียมให้กับสาวสวย
นี่ค่ะอาหารสุดพิเศษของเราค่ะเชิญได้เลย
ครับผม โอเคเชิญทานเลยนะครับ
โอ้